มองริมน้ำและแกงเลืองจากทางน้ำกวางใหญ่มองริมน้ำและแกงเลืองจากทางน้ำกวางใหญ่ใจคนกวางกวางคือน้ำแกงความเขาเย้ยตัวที่มาคอยมองเสไว้ผู้เดียวคืออายเป็นคนไผ่ใจพ่อหัวอยู่บ่บอกกับหัวจบแล้วหักเขาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเลืองจากเคยสาบานต่อกันนอนอคนใจบ่ออกได้มาลอยให้เจ้าคือพี่ใส่ใจของอายกับแม่หักหลายกับแท้ละคนแท้แม่เขาบังคับดูตะวันตกไอ้น้ำตารินริมแกงเห็นเขากอดกันอยากพูดหักสายลมที่ไอ้สายตาคู่นั้นเขาปิดดินเนอวาดฝันแต่เรานั้นกลั้นใจเลย แก่งเรื่องจานเข้ามาเลยใจน้องสาวสดใสไว้ใจให้มาดวดดื่มคิดภาพปากตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มาดัง หาสายเดียวได้ลอย วันเคยนัดกันเคียงไกลวันเคยนัดกันเคียงไกลให้แน่นอนความเจ้าแทนแกงเล็กจานมาเคยจำทีจำเทียจำทีจำทีต่อเซลฟีเซลฟีแม่คู่กันแขนขาสละใจหักไว้แกงเล็กจานบนให้สาควรเข้ามา สังหารใจ แค่น้อย ขอบคุณครับ
สารงานก่อนรับที่พระเอกปรามีเพชรบ้านแพง
มองดีใจเห็นกันแล้วไม่นานเท่าไรนะเห็นกันแล้วไม่นานเท่าไรเลยตอนรับปากดวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึงตังตึงตังตึงตังตังตังมองมองมองสายตาแรงจ้องเรามองภาษาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันแล้วไม่นานเท่าไรนะเห็นกันแล้วไม่นานเท่าไรเลยตอนรับปากดวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึงตังตึงตังตึงตังตังตังไม่ใจก็ไหวก็บนเหมือนเหมือนคนและตุลตุลายไม้ใจน้องมาจองเจ้าเด้อ เด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ แม่นยังเด้อที่มากินกันละทางไอ้บอกแค่ยอดทักแค่แนวเดียวใจใช้พอลงเกินพอทำเคยคิด
เสียงเก่า ใจหำหอดปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงปีหกนกกา ทำเพื่อหาเหมือนบาตา ลองดูบ้างของใหญ่น้องมาทำให้วัดบอกกันน้องนั่นเกิดนั้นไม่ธรรมดา ไอ้เขาหันไว้ใจกันผมลงกินอ้อยบ่ได้ก่อนใหญ่ยังหาสองอาบเต็มใจกะบ่เอ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดแม่ต้นกอดใจบรรจงคิดหอดนวลอนงเนินอุดมโลกรัก เรา พ่อ ให้กันช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแดงความหักมาลงข่าวย้อนผู้เอาเทมราใจดำอายบ่จำเลยบ่ สัญญานัดน้องมาครบรอบหนึ่งปีอายเอ๋ยสั่งมามีที่ สายนก
แล้วจึงรู้ความจริงแต่ถูกแค่ยิ่งหาทางแก้ไขบอกกล้าเข้าหาแต่น้ำตาก็ยอมหยุดไหลเลิกโอ้แต่จบบ่ได้คิดฮอดน้องไหลใจมีน้ำตาเลิกโอ้แต่จบบ่ได้คิดฮอดน้องไหลใจมีน้ำตา ทำใจลาผู้มาใช้เราโมสินแฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดยังไม่กล้า ทำใจลาแต่ยังมองหาน้องอยู่ตลอดขณะที่ไอ้คือฮอด ขอบคุณไม่หน่อยนะครับ
เอฟ ซี แฟนคลับจากทุกๆสถานที่นะครับ มาเป็นกำลังใจกับพวกเราสาว ขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณไปยังท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกนาย ตลอดทั้งท่านนายกเทศมนตรี ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ที่ อนุเคราะห์ให้กับทีมงานได้ร่วมทำการแสดง ขอบคุณไปยังคณะครูบาอาจารย์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ทุกท่านมาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทีมไลฟ์สดสำหรับค่ำคืนนี้ด้วย จากหน้าที่ต้นจนถึงหน้าที่สุดท้าย สาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดทำการแสดงครับ คำพูดใด วาจาใด กิริยาใดที่ไม่เหมาะสม ขอกราบประทานอภัยแฟนๆเด้อ จากนี้ขอ เอฟ ซี แฟนคลับครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอพี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในนั้น ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณไปยังทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ณเวทีคืนนี้ขอบคุณระบบเสียงด้วย ระบบนาทีขออนุญาตลาพี่ลาน้อง บนเวที ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับฝากผลงานการแสดงด้านหน้าเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ สำหรับค่ำคืนนี้ ขออนุญาตเป็นตัวแทนจาก บนเวทีแห่งนี้ครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่ะจบแล้วครับพี่น้องครับ อ่ะจบแล้วครับพี่น้องครับ สอดแจ้งแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้สอดแจ้งแล้ว สนามโรงเรียน บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับสอดแจ้งครับพี่น้องครับ
เอามาพี่เร็วๆ เฮ้ยมาพี่มาทายเขาแน่ใกล้ๆแน่เร็ว นี่ล่ะ
น้องอุ๋งอิงนะครับ
บ้านละยอด บ้านเรายอด ได้ภาพสวยบ้าง สามสิบธันวา
บรรยากาศหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ้อขออภัยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับบรรยากาศหน้าเวที สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ แสดงเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนวันที่สอง สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับจบลงแล้วนะครับ นี่เป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับน้องอุ๋งอิงก็กำลัง ทักทาย แฟนคลับอยู่ครับนี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ชาวบ้านก็เดินทางกลับบ้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ทั้งผุนบ่ได้แสดงแต่เมื่อคืนแล้วนะครับพี่น้องครับ ดูนะครับบรรยากาศ เป็นบรรยากาศของ ยามเช้านะครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทั้งผุนเวทีบ่ได้แสดงแต่เมื่อคืนนะครับ พี่น้องครับ สรุปว่า นี่ครับ ใส่เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ในการแสดงนะครับ พี่น้องครับ แฟนคลับก็อยู่จนสอดแจ้งนะครับ ถึงแม้ว่าสิ มีฝนปรอยๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็แฟนคลับก็อยู่กันจนสอดแจ้งเลยนะครับ พี่น้อง ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งก็นั่งทักทายแฟนคลับอยู่ทั้งคนนะครับ พี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศสอดแจ้งครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ